คนหนึ่งเร็วตัวแทน
หมู่ห้าตัวแทนมา
หมู่ห้าเร็วมา
หน่อยมา นิดหน่อยคนดงนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ อันนี้ก็เป็นสลากที่นะครับคนที่เข้ามาชิงโทรศัพท์นะครับเนื่องจาก มาลงทะเบียนไว้รับโทรศัพท์นะครับมีโทรศัพท์กันทุกคนนะครับเนาะ ผมจะเทแล้วนะ
ไม่ได้ลงทะเบียน
ไม่จบจับในนั่นเลย
เด็ดรวยตะโปเอาไง
ใช่ครับ
เพื่อที่ทันกู
รักเขาอย่างเงี้ย
อันนี้คือหมดแล้วนะ เป็นทางการคือ จะเป็นหมู่ห้ากับหมู่หกผมโยนขึ้นคุณต้องจับคนละอันนะ
หนึ่งสองสาม
ต้องจับไม่ได้นะ
ไม่ได้ สาธุ
เอาละเล่นของแล้วเรา
โยนขึ้นให้หมู่ห้ากับหกจับคนละชิ้นเนี่ยสองคนตัวแทนอ่ะ
หมู่ห้ากับหมู่หก
ไปอยู่ตรงนี้ ไปตรงนี้เอาชิ้นเดียวนะเอาสองชิ้นนะเราไหมผมนะ โอเค
หนึ่ง
แล้วกันนะ ไอ้ม้วนนี้ให้ใหม่นี่เนี่ยมันบาน
เอา
ต้องจับไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยว
เล่นของเราจะลุ้นกันนะครับว่าหมู่ห้าหรือหมู่หกนะครับหรืออาจจะเป็นหมู่ห้าทั้งคู่หรือว่าหมู่หกทั้งคู่นะครับ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วดูกันพร้อมนะครับ
หนึ่ง
รับคนเดียวนะคนละชิ้นนะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอารับคนเดียวอันเดียวอันเดียวอันเดียวเอามานี่
โอ้ย
เอามานี่เอามานี่ เห็นกับตานะครับเห็นกับตา เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อนะครับ
เต้นเต้นเต้น
ใครชื่อ ป้านิดหมู่ห้า
ว้าย
เอาได้เองเหรอ ได้เองนี่
จับให้แก
ได้เอง
ได้คนนี้จับ
ฉันจับเอง
จับเองใช่ไหมโอ้ย
ใช่ เป็นของขวัญด้วย
โอ้ย
ว้าย
รับโทรศัพท์ไปนะครับเดี๋ยวเปิดให้ประชาชนดูก่อนว่าโทรศัพท์
ยูทูบคนแรกเนี่ยนิดหน่อยคนดง
เอาเปิด นิดนะครับนิดหน่อยนะ
เอานิดหน่อยจะจับให้ใครบัตรนี่
ไม่อยู่กับมือผมแล้วอยู่ในมือผมแล้วครับ พอจับเองนะเองเหรอเนี่ย
จับเองได้เอง
บ้าเนี่ยจับให้อ่ะ
คนนี้จับ
เหรออ๋อ
มือข้างนี้ของฉันมือข้างนู้นของ
เหรอ
นิดหน่อย
เดี๋ยวเราจะเปิด
จับดูไว้อยู่
ให้ดูนะครับว่าโทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์ใหม่จริงหรือเปล่า
นิดหน่อยดีใจ ดีใจดีใจดีใจ
นี่นะครับรับมอบรับมอบรับมอบเร็ว
มันหนีบข้อมือมันไม่ได้
นี่ มีที่ชาร์จนะครับสีเขียวเหนียวซับอีกต่างหาก เอาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขา ร่วม
ก็ขอบคุณเชฟยันที่ให้โอกาสได้มาจกฉลากกันนี้โอ้ยคักขนาด
ว้า
FC
จ้าจะไปให้ตะไหวด้วยเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกคนที่มาเนี่ยจะได้รางวัลอย่างนี้นะเหม
อาจูบแก้มคนืจับหน่อย
อนนิดหน่อยคนเดิม
อาจูบแก้มคนจับ เนี่ยมันเข้า
เอาใส่เอาใส่เอาใส่
วับเลยนะ
อันนี้เป็นซาวบะไอเป็นหูฟังตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
อ้าวคนต่อไป
เป็นกลองนะครับอ้าวคนต่อไปนะฮะ อยู่ในมือผมนี่แหละ คนต่อไปนะ
แทนแทนแทน
หมู่ห้าอีกแล้ว
ว้าย
โอ้โห
หมู่ห้า
หมู่ห้านะที่
มีชื่อ ดวนข้างหลังอ่ะป้าดวนหมู่ห้าครับ วันนี้ปีนี้หมู่ห้าก็ส่งเข้าประกวด
อย่างนี้จับให้
ป้าดวนนะครับรับโทรศัพท์ไปนะครับอ้าวดีแล้วอ้าว
รับ
มีความรู้สึกไงครับที่ได้รับของวันนี้
ดีใจตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นดีใจมากๆ
อยากจะขอบคุณอะไรหนุ่ม FC เขาเป็นคนมอบให้
ขอบคุณมากๆเด้อลูกเด้อดีใจที่ยายได้ <laughs> หนูได้เป็นคนทำให้หนู
เข้านิ้ว
ครับอันนี้ก็คือนะครับปีนี้หมู่ห้านะครับได้โอ้โหมีต้องหลายนะครับแต่ว่า หมู่หกไม่น่าจะมีหมู่ห้าทั้งหมู่หกเนาะแต่ว่าหมู่ห้าได้นะครับก็คือเราทำแบบ เขาเรียกว่าแบบ
ก็ดูแม่นั่นแหละ
เราทำแบบ ใครมีข้อสงสัยบ้างไหมเนี่ยว่าผมโกงหรือเปล่า
แหมเขามามือมากกว่าทหารเลยอ่ะ
โกงสิ
โกงแบบไหน
โกงแบบว่าไม่ได้ไง
ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะมีขนมจีนมานะฮะ
นางรำยังไม่ได้เงินลอยเด้อ
เดี๋ยวจะ
แม่จะมาลืมเงินลอยได้ไงเนาะ
เดี๋ยวรอ
ยันไม่มีน้ำยา
<laughs> น้ำยายังไม่มานะครับตอนนี้
ลืมแล้วมั้ง
นะครับเราเลี้ยงขนมจีนแต่ไม่มีน้ำยานะฮะ
น้ำยาไม่นานอ่ะ
โอ้ยนะ
เดี๋ยวเช็ดยันน้ำยาไม่นานเหรอ
ก็ยังว่าเนี่ย
เมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้าสองสายไม่รู้เบอร์ใคร
ใช่พี่โขงลงไป
โทรรับไปเลย
มีน้ำปลาร้าสักหน่อยเนาะ น้ำปลาร้าสักหน่อยเนาะ น้ำปลาร้า